สวัสดีครับ พบกับ Home of No กันอีกครั้ง วันนี้จะมีเรื่องราวอะไรมานำเสนอ ตามมาดูกันเลยครับ หน้าบ้านนั้นเป็นสิ่งที่สร้างความประทับใจครั้งแรกให้กับแขกที่มาเยือน ดังนั้นการตกแต่งให้ดูสะอาด สวยงามจึงเป็นเรื่องที่สำคัญ และการตกแต่งหน้าบ้านก็สามารถทำได้หลายวิธี ด้วยวันนี้ เรามี 5 ไอเดียจัดสวนหน้าบ้านให้สวยงามประทับใจ 1. ตกแต่งหน้าบ้านด้วยไม้เลื้อย สร้างบรรยากาศที่มีแต่ธรรมชาติเขียวชอุ่มให้กับหน้าบ้านของคุณ โดยการสร้างโครงหลังคาบ้านสำหรับไม้เลื้อย เพื่อปลูกต้นไม้อื่นๆไว้สำหรับโครงนั้นอาจจะทำมาจากไม้หรือไม้ไผ่ทำให้ดูรวมๆแล้วเป็นหน้าบ้านที่สวยงามมีชีวิตชีวาจริงๆครับ 2. สวนกลางบ่อน้ำ ทำบ่อน้ำตื้นๆ ก็สามารถปลูกพืชไม้ไว้ตรงกลางได้ นอกจากนี้ยังสามารถเลี้ยงปลาได้ด้วยนะครับ 3. กรวดหิน เพื่อความสวยงามสำหรับแปลงดอกไม้นั้น หากนำกรวดหินไปประดับและตกแต่งสักหน่อย อาจจะทำให้สวนของคุณ กลายเป็นจุดเด่นเลยก็ว่าได้ 4. แปลงดอกไม้ขนาบทางเดิน ที่จะทำให้ทุกย่างก้าวของคุณ เต็มไปด้วยธรรมชาติ หรืออาจจะทำเป็นสนามหญ้า เพื่อไว้สำหรับทำกิจกรรมต่างๆก็ยังได้ครับ และสุดท้าย 5. ทำแปลงดอกไม้เล็กๆ สำหรับบ้านใครที่ไม่ค่อยมีพื้นที่ในการใช้สอยเท่าไหร่ คุณอาจลองออกแบบให้หน้าบ้านของคุณ มีแปลงดอกไม้เล็กๆ ปลูกดอกไม้ที่คุณชอบ หรืออาจจะเพิ่มเติมด้วยหินกรวดสักหน่อย แค่นี้บ้านของคุณก็ดูมีชีวิตชีวาแล้วครับ และวันนี้ Home of No ก็ขอตัวลาไปก่อน ครั้งหน้าจะมีเรื่องราวอะไรมานำเสนอ โปรดติดตามด้วยนะครับ